ปักกิ่ง คริสตศักราช 1542 Girl Group กลุ่มแรกได้อุบัติขึ้นใจกลางเมือง Girl Group เนี้ยมีหัวหน้าวงคือหนิงผิน พร้อมกับลูกทีมอีก 14 คน ชื่อวงว่า PEK42 แต่วงเนี้ยไม่ได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเต้นคุกกี้เสี่ยงทาย แต่ตั้งขึ้นมาเพื่อกำจัดฮ่องเต้ตัวเฮ่ นั่นก็คือฮ่องเต้จ้าจิง ฮ่องเต้องค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์หมิง และฮ่องเต้จ้าจิงเนี่ยทำวีรกรรมอะไรนักหรอ ทำไมกลุ่มนางในถึงได้มาตั้งแก๊งกัน พร้อมที่จะกำจัดพระองค์ ฮ่องเต้จาจิงเนี่ยแอดมินบอกเลยว่าแสบซวงในมาก ถือว่าเป็นคนที่เสพด่างพร้อยราชวงศ์ เพราะว่าตอนที่พระองค์ครองราชย์เนี่ยพระชนมายุเพิ่ง 14-15 แต่ว่าเพิ่ง 14 เนี่ยก็ทรง obsess กับการหายาอายุวัฒนะ อยากจะอายุยืนเป็นพันๆปีซะเหลือเกิน ตอนแรกก็ตั้งปรำพิธีอวยพรต่อเทพเจ้านู่นนี่ แต่ระยะหลังดูไม่ทันใจไง ก็เกิดพิเรนจับนางกำนัลมาทรมาน เพราะนักพจน์บอกพระองค์ว่ายาอายุวัฒนะที่ดีนั้น คือน้ำค้างบริสุทธิ์ในยามรุ่งอรุณเบิกฟ้า ดังนั้นเหล่านางกำนัลเนี่ยทุกๆเช้าต้องแห่ขี้ตาตื่น ล้างมือให้สะอาด แล้วก็คอยมาเก็บน้ำค้างตามต้นไม้ใบหญ้าแบบหยดต่อหยด ซึ่งมือขวาเนี่ยต้องทำให้ต้นไม้กระเพื่อม ส่วนมือซ้ายก็ต้องถือถ้วยหยกหนักๆรองน้ำ ท่านผู้ฟังก็จะคิดว่าเก๋แค่เก็บน้ำค้างเนี่ยมันเหนื่อยนักหนาอย่างนั้นเชียวหรือ ซึ่งความจริงก็คือมันเป็นงานที่โคตรจะเหนื่อย คือทุกเช้าเนี่ยเหล่านางกำนัลต้องตื่นมาตั้งแต่ตีสองตีสาม บางวันเนี่ยอุณหภูมิที่เมืองจีนก็หนาวหนาวก็ต้องตื่นมาไม่ให้มี exception แล้วฮ่องเต้เนี่ยเวลาเสวยก็ไม่เสวยแค่จอกเดียว แต่ต้องการน้ำเป็นเหยือกๆ แล้วคนที่ไหนจะทนได้คะ มายืนตากฝนทั้งวันทั้งคืน แล้วนางกำนัลส่วนใหญ่เนี่ยก็ป่วย อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นรูมาตอย เพราะต้องมาทำไอ้เรื่องพวกเนี้ย แต่ต่อให้ป่วย ต่อให้เป็นรูมาตอย ก็ต้องเก็บต่อไป อย่าหยุดยั้ง เพราะถ้าเกิดใครหยุดก็โดนลงโทษค่ะ ตอนหลังเนี่ยฮ่องเต้จาจิ้งเนี่ยก็เลยใช้การเก็บน้ำค้างเนี่ยเป็นการลงโทษด้วย คือถ้าเกิดว่าใครทำผิด ไม่ว่าจะเป็นนางกำนัลหรือคุณท้าวต้องไปเก็บน้ำค้าง ตอนหลังบทลงโทษนี้ก็ใช้กับนางสนมเช่นกัน ถ้าแอดมินยังอยู่ตอนนั้นนะก็แอดมินจะบอกฮ่องเต้จาจิ้งเลยว่า ฮ่องเต้จาจิ้งเพคะ ไม่ต้องไปเก็บน้ำคงน้ำค้างอะไรให้เสียเวลาหรอกค่ะ ถ้าอยากได้น้ำบริสุทธิ์แล้วก็มาเอาที่ตัวแอดมินได้ เป็นน้ำขาวข้นบริสุทธิ์ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าแอดมินขายกะทิค่ะ ที่บ้านเนี่ยมีสวนมะพร้าว ดังนั้นหาน้ำบริสุทธิ์ได้จากตัวแอดมิน แล้วพระองค์ยังออกพระบรมราชโองการสำทับมาอีกว่า ใครกล้าบ่นเรื่องการเก็บน้ำค้างจะโดนประหารทันที แล้วพฤติกรรมเนี่ยยังไม่จบค่ะ ฮ่องเต้ก็ยังหาวิธีมาลึกกึกกือเอาวิธีใหม่ขึ้นมาซึ่งสูตรใหม่เนี้ยแรงกว่าสูตรเก่าอีก สูตรใหม่ที่สองคือต้องใช้ฤดูของสาวพรหมจรรย์มาทำยา แล้วก็ต้องเป็นฤดูของสาวพรหมจรรย์อายุ 13 ถึง 14 เพราะต้องการเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุด แล้วพวกนางเนี่ยจะบริโภคได้แต่น้ำค้างและน้ำฝนเท่านั้น หรือได้แต่ใบไม้เล็กๆนางกำนัลบางคนตอนเช้าต้องไปเก็บน้ำค้างตอนเย็นก็ต้องมาถ่ายเลือดบางคนต่อให้ป่วยก็ต้องทำไม่มียกเว้น ใครกล้าหือใครกล้าทวงถามฮ่องเต้สั่งประหารทันทีบางครั้งก็เคี่ยนเอาแบบสุดๆคือเคี่ยนทั้งกลุ่ม นางกำนัลคนแล้วคนเล่าต้องตายไปแล้วตายไปอีกบางคนโดนเคี่ยนบางคนพิการบางคนก็ต้องโดนรีดฤดูจนตาย ความโหดของฮ่องเต้เนี่ยไม่ได้แผ่ไปถึงแค่นางกำนัลนะคะแผ่ไปถึงเหล่าสนมด้วยค่ะ ฮองเฮาคนแรกของพระองค์เนี่ยตอนตั้งครรภ์ใหม่ๆทูลอะไรไม่รู้ไม่เข้าหูฮ่องเต้ฟังแล้วเลยสังเวยด้วยลูกเตบฟ้าประทานผลคือฮองเฮากลิ้งลงไปกับพื้นแทงลูกเลยค่ะ แล้วฮองเฮาก็ตายในปีเดียวกัน ฮองเฮาคนที่สองขึ้นมาก็ใช่ว่าจะดีเป็นฮองเฮาไม่กี่ปีก็โดนปลดแบบฟ้าผ่าปลดจากฮองเฮาให้เป็นสนมเฉยๆพร้อมเอาไปขังอยู่ในคุกฮองเฮาองค์ที่สามนึกว่าจะจบสวยไม่เลยค่ะฮองเฮาองค์นี้ทำคุณงามความดีมากมายแต่พอไฟไหม้ตำหนักขันทีก็ไปถามฮ่องเต้ว่าจะให้ทหารเข้าไปช่วยฮองเฮาไหมฮ่องเต้ก็ไม่หือไม่อือไม่ตอบทำให้ฮองเฮานั้นโดนไฟคลอกทั้งเป็น เห็นไหมคะทุกคนฮ่องเต้จาจิ้งเนี่ยนอกจากว่าจะลงโทษเหล่าสนมอย่างไม่คิดเหตุคิดผลก็ลงโทษฮองเฮาและสนมของพระองค์เองอย่างไม่ไว้หน้า โหดซะขนาดนี้แล้วทำไมล่ะคะเหล่านางในจะไม่ตั้งแกงขึ้นมากำจัดพระองค์ คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่านางในเนี่ยเข้ามาเป็นนางในก็ตั้งแต่ตอนที่เด็กและเหล่านางกำนัลเนี่ยเข้ามาเป็นนางกำนัลเนี่ยก็อยู่ในแบชเดียวกันทุกคนเนี่ยก็รักกันเหมือนพี่น้องเพราะเติบโตมาด้วยกัน นางกำนัลไม่สามารถติดต่อพ่อแม่ได้ไม่สามารถโทรศัพท์ไปหาญาติได้ไม่สามารถจะส่งไลน์ไปหาพี่น้องได้ดังนั้นคนที่เติบโตมาด้วยกันก็ถือเป็นครอบครัวและต้องรักมากที่สุด และถ้าเกิดคุณเป็นนางกำนัลเนี่ยที่มีเพื่อนอยู่หลายคน แล้ววันหนึ่งก็เห็นเพื่อนคนแรกเนี่ยโดนประหารเพื่อนคนที่สองโดนไปจับไปเฆี่ยนเพื่อนคนที่สามโดนรีดฤดูจนตายแล้วคุณเนี่ยจะทนได้ยังไงในเมื่อเพื่อนรักของคุณแต่ละคนเนี่ยโดนฮ่องเต้จาจิ้งทรมานที่สุดที่สุดเดชความแค้นก็มีดังนั้นนางกำนัลทั้งหลายเลยรวมหัวกันโดยมีสนมหนิงผินเนี่ยเป็นหัวหน้า ซึ่งวงเนี้ยที่แอดมินบอกว่าชื่อ PEK42 เนี่ย PEK ก็ย่อจากปักกิ่ง 42 ก็คือคริสตศักราช 1542 ก็เท่านั้นเอง หนิงผินเนี่ยเป็นสนมแต่ทำไมถึงมารวมหัวกับนางกำนัลกำจัดสามีตัวเองนั่นก็เพราะว่าหนิงผินเนี่ยได้โดนลงโทษจากฮ่องเต้จาจิ้งเช่นกันโดยให้ไปเก็บน้ำค้าง แล้วหนิงผินเนี่ยก็มีความริษยาสนมคนโปรดของฮ่องเต้ชื่อว่าดวนเฟย และหนิงผินก็คิดว่าถ้าเกิดว่าหนิงผินเนี่ยได้ร่วมหัวกับนางกำนัลคอยแกล้งกำจัดฮ่องเต้แล้วเรื่องเนี้ย มันเกิดขึ้นที่ตำหนักของดวนเฟยดังนั้นดวนเฟยก็จะโดนกำจัดไปด้วยหนิงผินก็จะเป็นที่รักของฮ่องเต้คนเดียว แล้ววันพิฆาตก็มาถึงถึงเวลาเดบิวต์กันสักทีในขณะที่ฮ่องเต้พักผ่อนที่ตำหนักของพระสนมดวนเฟย เหล่านางกำนัลเนี่ยก็ได้คอยจ้องตอนที่พระองค์เสร็จจากการ featuring แล้วนอนหลับไหลไม่ได้สติ ทันทีที่พระองค์เนี่ยนอนหลับไหลนางกำนัลทั้ง15คนก็แห่กรูเข้าไปในห้องบรรทมเลยค่ะ คนหนึ่งบีบรัดพระศออีกคนหนึ่งคอยจับขาจับแขนอีกคนหนึ่งก็ต่อยไปที่ของลับของพระเจ้าอยู่หัวอุ้ยตายตายฮ่องเต้ดิ้นแล้วดิ้นอีกดิ้นแล้วดิ้นอีกก็ไม่สามารถที่จะร้องได้แต่ด้านที่มีนางกำนัลคนหนึ่งเนี่ยเกิดป๊อตขึ้นมาก็เลยละมือออกไปแล้วก็วิ่งไปหาฮองเฮาแล้วก็บอกว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างฮองเฮาก็เลยนำเหล่าทหารขึ้นมาแล้วก็จับนางกำนัลทั้งหลายเนี่ยไปขังคุกไว้ทันพันดีนะที่ช่วยฮ่องเต้ได้ แต่ถึงสามารถจะช่วยฮ่องเต้ได้ฮ่องเต้ก็ป่วยนอนเป็นผักเพราะช็อกจากเรื่องที่เกิดขึ้นตั้ง 2-3 วันฮองเฮาก็จัดให้มีการสืบสวนทันทีแล้วก็ได้ความว่าหนิงผินหัวหน้าวงเนี่ยเป็นตัวคิดแล้วก็มีนางกำนัลอีก14คนเนี่ยเป็นลูกมือแล้วเรื่องนี้เกิดที่ตำหนักของพระสนมดวนเฟยถึงแม้ว่าพระสนมดวนเฟยจะปฏิเสธว่าไม่รับรู้แต่ว่าในเมื่อมันเกิดที่กำหนักเธอเธอก็ต้องรับไปด้วยค่ะ ดังนั้นฮองเฮาก็เลยลงโทษเหล่าสนมและนางกำนัลทั้งหลาย โดยการให้เฉือนเนื้อทีละนิดจนตาย และหลังจากที่ฮ่องเต้จาจิ้งได้สติขึ้นมาพระองค์ก็ได้เห็นว่าพระสนมดวนเฟยของพระองค์นั้นได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว พระองค์เนี่ย ไม่สามารถที่จะลงโทษฮองเฮาได้เพราะรู้ว่าฮองเฮาช่วยเหลือพระองค์พระองค์ก็ปูนบำเหน็จให้กับฮองเฮาแต่ความสำคัญของพระองค์กับฮองเฮานั้นก็ขาดสะบั้นไปเพราะว่าฮองเฮาไปลงโทษสนมคนโปรดของพระองค์ดังนั้นเลยเป็นสาเหตุให้ตอนที่ตำหนักของฮองเฮาเนี่ยไฟไหม้พระองค์เลยไม่ให้ขันทีเข้าไปช่วย